最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。
イングランドにもシュート、シュート、
いや
ヌネス、これシュート、
ウルグアイ追加。これよんじゅうよんふん来た。
シュート、
いや
ここから打った、
おー、
打ち抜いた、ゴール、決まった。立て続けの
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะตำนานคนสุดท้ายที่จะรีวิวให้รับชมกันในแพ็คของ Epic National Attackers Diego Forlan ครับตำนานศูนย์หน้าของทีมชาติอุรุกวัยในปี สองพันสิบ เป็นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจัดขึ้นที่แอฟริกาใต้นะครับแชมป์โลกอย่างสเปนรองแชมป์โลกอย่างเนเธอร์แลนด์ต้องยอมรับทั้งสองทีมนั้นฟอร์มร้อนจริงๆนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งทีมชาติที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือทีมชาติอุรุกวัยนะครับโดยมีดิโก้ฟอร์ลันยืนคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับซึ่งฟอร์ลันเนี่ยยิงไปถึงห้าประตูนะครับเป็นดาวซันโวร่วมสูงสุดกับโทมัสมุลเลอร์เวสลีย์ชไนเดอร์แล้วก็ดาวิดบีย่านะครับสองประตูยิงใส่เจ้าภาพแอฟริกาใต้ในรอบแบ่งกลุ่มหนึ่งประตูในรอบสิบหกทีมสุดท้ายยิงใส่ทีมชาติกาหน้าหนึ่งประตูในรอบรองชนะเลิศยิงใส่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วอีกหนึ่งประตูในนัดชิงที่สามกับทีมชาติเยอรมนีนะครับหนึ่งในประตูที่เขาทำได้นะครับได้รับคัดเลือกว่าเป็นประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ด้วยนะครับและตัวเขาเองนะครับก็ยังได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ถึงแม้ว่าอุรุกวัยจะไม่ได้เข้าชิงชนะเลิศก็ตามนะครับถือว่าผลงานส่วนตัวของฟอร์ลันในฟุตบอลโลกครั้งนี้เข้าตากรรมการมากๆสุดยอดจริงๆนะครับส่วน teaser ที่พี่โคทำมานะครับเป็นจังหวะพักออกลงแล้วยิงด้วยจังหวะฉีดยานอกกรอบเขตโทษหน้าหัวกะโหลกนะครับบอลเสียบคานไปอย่างสุดสวยนะครับผมส่วนอีกลูกหนึ่งใน teaser นะครับเป็นประตูที่ได้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมของฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ นะครับผมนี่กระโดดวอลเล่บอลอัดพื้นแล้วก็เด้งเข้าประตูไปนะครับทำประตูได้ใส่ทีมชาติเยอรมนีในนัดชิงที่สามนะครับแล้วคนที่มาดีใจข้างหลังเนี่ยจาก teaser เนี่ยคุณคิดว่าใครครับเขาคือหลุยส์ซัวเรสครับหน้าเขาเปลี่ยนไปนิดนึง หลุยส์ซัวเรสนะครับผมช็อตนี้นะอ่าก็พยายามหาข้อมูลมาให้ดูนะครับเพราะว่าเราเล่นเกมเราเล่นนักเตะคนนี้เราจะได้อรรถรสในการเล่นด้วยนะครับทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะครับก็ไปค้นมาให้ดูนะครับฟอรันร่างนี้นะครับผมสามารถทำตันรวมโบนัสได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ค่าพลังสูงที่สุดในแพ็คนี้เลยนะครับผมฟรองลิเบรี่แล้วก็เฟอร์นันโด ตอเรสเนี่ยตันหนึ่งร้อยสองนะครับส่วนฟอรันสามารถทำตันได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามเลยนะครับแต่บางคนอาจจะติดตรงที่สไตล์นี่แหละสไตล์เป็น Deep Lying Forward นะครับเล่นแล้วเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผมจริงๆตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยไม่ได้เป็นสีเขียวเข้มแบบนั้นนะครับเกิดจากการใส่ตำแหน่งเพิ่มไปสองสล็อตนั่นเองส่วน booster จะเป็น Striker Instinct นะครับก็จะเพิ่มเกมรุกนะครับ ball control การควบคุมบอลนะฮะจบสกอร์นะครับแล้วก็ speed ต้น เดี๋ยวฟอร์ลันเนี่ยจะลองอัพให้ดู สอง แบบแล้วกันนะครับ ก็คือกด auto ให้ดูนะครับ โดยใช้อลองโซนะครับ ถ้า auto แล้วใช้โค้ชอลองโซเนี่ยมันจะได้ตัน หนึ่งร้อยสาม นะครับ ไป หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับผมแต่ค่าพลังบางอย่างเนี่ยบางคนชอบบางคนอาจจะไม่ชอบด้วยนะครับ ขอบคุณคุณรุจิด้วยนะครับที่อนุญาตให้รีให้ทุกคนดูเลยนะครับผมลงทุนรีให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นแบบความแตกต่างนะเพราะบางคนแบบกด auto ไปแล้วนะ auto ปุ๊บเนี่ยมันจะมี จี เค หนึ่ง มาแต้มหนึ่งด้วยนะครับ จี เค หนึ่ง ก็จะไปเพิ่มเรื่องของจัมป์นะครับผมบางคนอาจจะชอบแบบใช้เศษแบบนี้เลยนะครับเพราะเพิ่มจัมป์ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะสำหรับกองหน้านะครับได้ หนึ่งร้อยสาม เห็นไหมใช้อลองโซนะครับได้ หนึ่งร้อยสาม นะครับถ้าใครไม่มีอลองโซหรือว่าไม่ได้เล่น Quick Counter นะครับใช้เป๊ปแปดสิบแปด นะเป๊ปที่ใช้ จี พี ซื้อมานะครับอันนั้นจะได้ หนึ่งร้อยสอง ถ้า auto นะครับและแน่นอนถ้าเกิดใช้โค้ดต่ำกว่า แปดสิบแปด ก็จะได้ หนึ่งร้อยสองสำหรับ auto แบบนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีให้ดูอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าใครไม่ได้ใช้อลองโซนะครับแล้วอยากจะ หนึ่งร้อยสามมานะครับผมดูค่าพลังข้างในแบบ auto ก่อนนะครับไหนๆก็กดให้ดูแล้วนะครับให้ดูก่อนนะครับว่าค่าพลังเป็นยังไงบ้างนะครับผมอย่าลืมนะครับตำแหน่งปีกซ้ายไม่ได้ติดตัวมานะครับได้มาจากการเพิ่มตำแหน่งสองสล็อตสองครั้งไปนะครับผมค่าพลังข้างในนะฮะเกมรุก เก้าสิบสอง ball control แปดสิบแปด น่าเพิ่มมากนะครับผม dribbling เจ็ดสิบหก tight possession นะครับผม แปดสิบห้า นะครับผมแล้วก็จบสกอร์ เก้าสิบแปด เลยนะครับได้ booster ด้วยนะฮะแล้วเป็นกองหน้าที่ยิงฟรีคิกดีด้วยดีมากด้วยนะครับผมยิงฟรีคิกเนี่ยเก้าสิบหก เลยลูกโค้ง เจ็ดสิบสอง นะครับผมแล้วก็ศักยภาพทางด้านกายภาพเป็นยังไงบ้างครับ speed แปดสิบสี่ นะฮะ speed ต้น เก้าสิบห้า แล้วก็เตะแรงชอบตรงนี้แหละเตะแรง kicking power เก้าสิบแปด เลยนะแต่ jump น้อยนะครับ jump หกสิบสาม heading น้อยแล้วก็ความแข็งแกร่งน้อยด้วยนะครับเป็นเป็นเหมือนแบบ pattern พวกตัว playmaker เลยนะครับผมแล้วก็ balance สูงนะครับ เก้าสิบเอ็ด เลยนะฮะ stamina ความอึด แปดสิบหก นะครับผม pattern ค่าพลังก็จะได้ประมาณนี้สำหรับการกด auto นะครับผมเผื่อใครชอบแบบนี้นะครับผม ลงทุนกด reset ให้ดูนะครับ หกแสน จี พี นะฮะ ทีนี้ถ้าจะปรับแต่งพันธุกรรมเล็กน้อยนะครับ กด auto นำทางไปนะครับ แล้วก็ขออนุญาตลดที่ Dexterity นะครับผมเกมรุก speed ต้นนะฮะ แล้วก็ balance นะครับ ลดลงจาก สิบสอง เหลือ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็แน่นอนครับผม จี เค หนึ่ง ที่มันมีติ่งเศษมานะครับ เอาออกไปนะครับ เราจะได้ Progression Point ขึ้นมา สี่ แต้มใช่ไหม สี่ แต้มนี้นะครับ เอาไปใส่ที่ Dribbling นะครับผมจาก สี่ เป็น หก นะครับ เราจะเพิ่ม ball control นะครับ การจับบอลนะฮะ ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หก สิบเอ็ด แปด สี่ นะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม รางวัลเลขท้ายไม่ใช่ เก้า ศูนย์ หก สิบเอ็ด สี่ แปด อ่ะ สิบเอ็ด แปด สี่ นะครับผม ก็จะได้ หนึ่งร้อยสาม เหมือนเดิมนะสำหรับอลองโซนะครับ แต่ที่พิเศษก็คือว่าถ้าเกิดใครใช้ Position Game เป๊ปแปดสิบแปด นะ เป๊ปที่ใช้ จี พี ซื้อครับ มันจะได้ หนึ่งร้อยสาม เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผม นี่เนี่ยถ้า แปดสิบแปด อันนี้นะสำหรับใครที่เป็นสายต่อบอลครองบอลนะ Position Game เป๊ปตัวนี้นะครับได้ หนึ่ง ร้อยสาม สวยๆไปเลยไหมจ๊ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูค่าพลังข้างในนะครับ นอกเหนือจากได้ หนึ่งร้อยสามสำหรับโค้ชเป๊ปแล้วเนี่ย ค่าพลังข้างในผมว่าก็ลงตัวด้วยนะครับสำหรับการอัพแบบนี้ เพราะว่าเราไปเพิ่มเรื่องของการจับบอลนะฮะ มันจะได้เหมาะสมสำหรับสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ค่าพลังข้างในหลังจากที่เราปรับแบบนี้นะครับผมเกมรุกเนี่ยเก้าสิบเอ็ดนะ ball control แล้วได้เป็น เก้าสิบเอ็ด เห็นไหมเออ จับบอลดีขึ้นเลยนะครับผมเป็นสีฟ้าๆสวยๆไป dribbling เจ็ดสิบแปด แล้วก็ Tight Possession แปดสิบแปด นะครับผมจบสกอร์เรายังอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ เราไม่ได้ไปแตะเรื่องของการยิงฟรีคิกการจบสกอร์นะครับ เราไปลดแค่ Dexterity นะครับผม Dexterity คือลด speed ต้นไปเหลือ เก้าสิบสี่ ก็ยังดีอยู่นะครับ ยังเตะแรงอยู่นะครับ เก้าสิบแปด balance ก็ยังเป็น เก้าสิบ สีฟ้าอยู่นะครับ ความอึด แปดสิบหก นะครับแล้วแต่ชอบนะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับผม แต่ผมคิดว่าแบบนี้ดีนะฮะ ไม่ว่าจะใช้โค้ชไหนก็ตามนะครับผม ส่วนสกิลนะครับ เน้นหนักที่สกิลยิงเลยนะทุกคน มีสกิลปั่น long range curler สาย knuckle shot dipping shot มุดมุด rising shot เหินเหิน long range shoot ตุ๊กโอ้โห สกิลยิงนี่จัดเต็มจริงๆนะครับผม acrobatic finishing first time shot ก็มีก็ต้องมีนะจังหวะ volley สุดสวยใช่ป่ะ จังจ่ายบอลก็มี through passing นะครับ แทงทะลุช่องมาด้วยเพราะว่าเป็น deep lying forward ใช่ป่ะ แล้วมีสกิลยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็ fighting spirit นะครับ สกิลที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มนะครับ ก็คือ sole control นะฮะ double touch ก็ควรใส่เข้าไปนะฮะ สกิลทำชิ่ง one touch pass ก็ควรใส่สำหรับตัว deep lying แบบนี้นะฮะ สกิลมง heading นะครับผมค่าพลัง heading ไม่เยอะใส่สกิลเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชอบเป็นตัวจริงนะครับ ใส่ super sub เพิ่มเข้าไปหรือว่าจะเป็น aerial superiority ก็ได้นะครับในแพ็ก Epic แพ็กนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าดิโก้ฟอร์ลันคือนักเตะที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับใน สาม ตัวนี้นะครับผมด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง ค่าพลังสูงสุดสามารถทำตันได้ถึง หนึ่งร้อยสาม มากกว่าอีก สอง คนนะครับ สอง ค่าพลังไส้ในน่าสนใจมากๆนะครับผม สาม นะครับสกิลยิงมาจัดเต็มเลยครับทำให้หวนคิดถึงตอนภาค PES เลยนะ ภาค PES เนี่ยโดยเฉพาะร่างแมนยูกับร่างแอตเลติโกมาดริดก็เช่นกันนะครับผมเป็นตัวที่พลิกยิงจับยิงบังหมุนยิงนอกกรอบเขตโทษได้ยิงมันสะใจยิงไกลรุนแรงนะครับผมแล้วร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ดีที่สุดในผลงานกับทีมชาติอุรุกวัยได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่โคน่าจะต้องจัดมาให้เต็มๆอยู่แล้ว โดยเฉพาะพวกสกิลยิงไกลนะครับแต่อาจจะติดนิดนึงนะครับตรงที่สไตล์นะครับสไตล์ก็เป็น deep lying forward หรือว่า false nine การเคลื่อนที่ของ deep lying forward เนี่ยมันก็จะวิ่งย้อนลงมานะครับเพื่อเปิดทางให้ปีกหรือว่าตัวอื่นๆที่เป็นตัวสอดตัวเติม hole player พวกนี้เติมเกมรุกขึ้นไปนะครับผมอ่าบางคนไม่ถนัดนะครับเล่นแบบนี้ไม่ถนัดนะครับมันต้องเข้าใจจังหวะการเคลื่อนที่นะครับแต่ดูลูกนี้ตุ้มแสกหน้าเข้าไปนี่แหละครับผมลูกนี้ยิงแสกหน้าไปเลย สวยๆ ชอบๆเลยนะครับผมตัวที่ยิงหนักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกกองกลางแถวสองหรือว่ากองหน้าแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมโคตรชอบเลยนะยิงสะใจไว้ก่อนเข้าไม่เข้าไม่ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เปิดทางให้กับเพื่อนนะครับนี่คือหน้าที่ของ False Nine นะครับเป็นตัวที่ วิ่งเปิดทางดึงเซนเตอร์ถอยลงไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ปีกเนี่ยมีพื้นที่ในการบุกเข้าไปหรือเป็นพวกตัวเติมตัวสอดพวก hole player นะครับเติมขึ้นไปแทนนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยตัวฟอร์ลันเองเนี่ยก็ต้องมีทักษะในเรื่องของการจับบอลหมุนบอลที่ดีนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมก็ต้องมีการจ่ายบอลที่ดีด้วยนะครับผมเรื่องของ pass เนี่ยมี through passing มาให้ด้วยนะครับผมใส่ one touch pass เพิ่มเข้าไปก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับไอ้พวกค่าพลัง pass ไม่ต้องเยอะมากนะครับขอแค่มี skill พวก through passing ไว้ก็ดีแล้วนะครับเห็นไหมวิ่งย้อนไปเกือบครึ่งสนามเพื่อเปิดทางให้ปีกนะครับปีกแล้วก็วิ่งไปรอเพื่อจะเข้า hot นะครับทีนี้ไอ้เรื่องของการเปิดมงนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องไม่ต้องเปิดนะฮะขอยิงห้าหลาแบบนี้ <laughs> แต่ถ้าเป็นจังหวะจบสกอร์จากระยะไกลนะครับผมการวิ่งย้อนลงมาของ False Nine เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับฟอร์รันด้วยไหมนะฮะเพราะว่าเขามีทักษะในเรื่องของการยิงไกลที่ดีนะครับ kicking power สูงแล้ว skill ยิงเนี่ยเพียบเลยนะครับผมวิ่งย้อนมาปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้เขามีช่องในการยิงไกลนะครับพลิกแล้วตูมลูกนี้หูยชนเสาแต่ผลัก แล้วก็ซ้ำเข้าประตูไปรับหน้านี่นะ จับได้ระยะแล้วยิงไว้ก่อนเลย อาจจะเป็นจังหวะที่บางหมุนพลิกยิงนะครับ หรือว่าหันหน้าเข้าหาประตูก็ลองส่องเลยครับ ถ้ามีเวลาก็stunning หน่อยนะครับประสิทธิภาพศักยภาพในการยิงก็จะรุนแรงแล้วก็แม่นยำมากขึ้นจบสกอร์ดี kicking power สูงอยู่แล้วนะครับ หมุนต้องระวัง pressure ด้วยนะครับ ผมโดนบีบโดนอะไรนี่คืออาจจะเสียบอลง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าความบางค่อนข้างเยอะนะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องอาศัยเหลี่ยมเนี่ยมาพลิกเข้ามาแบบนี้เข้าทางเราแล้วตูมดูนี่ชนเสาอีกแล้วโอ้ย นี่นะครับจังหวะแบบนี้ถ้าเป็น false nine นะครับคุณลองเล่นจังหวะแบบนี้นะครับไม่ได้วิ่งขึ้นหน้าก็หาจังหวะยิงไกลเลยนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวะที่บอลมันขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยจากปีกด้านข้างเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปประจำตำแหน่งนะคือมันไม่ได้วิ่งย้อนมาทุกทุกครั้งไปนะครับผมถ้าบอลมันไปสูงแล้วจากปีกนะครับแล้วเขาก็จะไปประจำตำแหน่งตรงประมาณจุดโทษนะครับเพื่อเข้า hot นะครับอ่าดูจังหวะนี้นะฮะนี่คือความผิดพลาดของประตูเขาจ่ายพลาดนะครับแต่ถ้าจะใช้ฟอร์ลันนะครับควรจะต้องมีปีกจี๊ดๆหน่อยนะปีกที่มีความเร็วแล้วมีจังหวะที่ตัดเข้ามาข้างในนะครับผมเอ่อถ้าเป็น winger จะดีกว่าพวก roaming flank นะครับผมเคยเล่นหลายตัวแล้วที่เป็น false nine เนี่ยแนะนำให้ใช้กับพวก winger prolific winger ถ้าใช้เป็น roaming flank เนี่ยบางทีมันวิ่งย้อนลงมาแล้วทับตำแหน่งกันนะครับหรือว่าจะเป็นพวก creative playmaker ก็พอได้อยู่นะครับแต่ขอเป็นตัวจี๊ดๆหน่อยเห็นไหมดึงเซนเตอร์ออกมานะครับแล้วถ่ายให้ปีกแบบนี้โล่งเลยฮะแล้วก็รอเข้า hot ข้างในนะครับผมเนี่ยเขาจะวิ่งย้อนกลับไปข้างในนะครับเพื่อเข้า hot นะครับถ้าเราเข้าใจจังหวะของ false nine ดีนะครับดูดูดูพี่อ้าวปล่อยจอยเหรอครับตูมลูกนี้ <laughs> ปล่อยจอยก็กดเลยครับผมนอกกรอบเขตโทษแบบนี้นะครับลูกเก่งเลย ถ้าไม่มีอะไรมาบังวิถี ถ้าไม่มีจังหวะกระแทกนะครับถ้าเหลี่ยมเราดีหมุนพลิกยิงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตูมเลยทั้งซ้ายทั้งขวากด stunning ไปฮะ skill สนับสนุนในการยิงมีครบอยู่แล้วนะครับเหมือนเป็นตัวคอยจ่ายให้กับเพื่อนก็ได้นะครับสร้างสรรค์ให้กับเพื่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำประตูเองก็ได้นะครับพวก deep lying แบบนี้นะครับผมใครไม่เคยเล่นก็อาจจะงงงงวยหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูช็อตต่อไปนี้นะครับผมโคตรขำเลยผมเล่นอยู่นะครับคือเขาปล่อยจอยแล้วเหมือนเขายอมแล้วนะครับแล้วไปฉกบอลมานะครับวิ่งชนกันไปชนกันมา ผมก็ขำ เอ ไอ โคตรโคตรดูฟอร์ลันหลุดไปนะครับแล้วนี่ <laughs> มาแย่งจากเท้าเอาดื้อๆโถ่ เอ้ยแต่ว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่าดิโก้ฟอร์ลันเนี่ยสามารถยืนกลางรุกได้นะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัด Deep Lying Forward ที่เป็นกองหน้านะครับ คุณลองเอาดิโก้ฟอร์ลันนะครับมาเล่นเป็นกลางรุกแบบนี้มันจะเป็น off style ใช่ไหมแล้วเราใช้ทักษะในการยิงไกลของเขาให้เป็นประโยชน์นะครับผมมันอารมณ์คล้ายๆกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อะครับที่มันยืนกลางรุกได้นะครับบางคนใช้เลวานเนี่ยมายืนเป็นกลางรุกนะครับเพื่อรอจังหวะยิงไกลจากแถวสองนะครับกองหน้าที่ยิงไกลดีๆแบบนี้นะครับ kicking power สูงๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มี skill สนับสนุนการยิงไกลเยอะแบบนี้นะครับผมเอามายืนกลางรุกเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผมในการยิงจากแถว สอง แต่สิ่งที่เราสูญเสียไปนะครับเมื่อเทียบกับพวก playmaker อาชีพ หรือว่าเป็นพวกกลางรุกอาชีพเนี่ยก็คือเรื่องของการเลี้ยงการล็อกนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่พวก double touch นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะพวก skill double touch สำหรับกองหน้าประเภทนี้เนี่ยคิดว่าเป็นสายจบสกอร์ไงแต่ว่าจริงๆเนี่ยไอ้พวก deep lying forward หรือว่าถ้าเกิดโดยเฉพาะเราเอามาเล่นเป็นกลางรุกแบบนี้นะครับผมว่า double touch sole control นะครับผมสำคัญเลยนะครับผมถ้าใส่ไปได้นะครับก็สามารถเอาตัวรอดได้ในจังหวะ one on one ถ้าไม่มีก็ต้องใช้อนาล็อกแบบนี้นะครับผมวนๆเวียนๆไปนะครับผมเอาตัวรอดไปแล้วก็ตูมลูกนี้ แต่ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นจังหวะแบบยิงจากบอลหลุดมานะแถวแถวสองบอลสองนะครับผมแล้วก็ตูมอีกทีนึงดูบอลมันติด dipping ทั้ง dipping rising knuckle โอ้โห มีครบเลยครับจะปั่นก็ได้นะครับผมเป็นตัวที่ยิงโคตรดีนะทักษะในการยิงโคตรดีนะครับผมหรือตัวเนี้ยเปิดตำแหน่งปีกซ้ายไปนะครับผมเอาไปเล่นปีกซ้ายแบบ off style ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมใครสนใจก็ไปลองดูนะครับผมถ้าเล่นแบบ Deep Lying Forward ไม่ถนัดก็มาเล่นกลางรุกดูนะครับขอบคุณคุณลุจิด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี รีวิวนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
これでまた季節
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
ます。
I thought I would never be fine.
このゲー ムの解説は元日本代表ミッド フィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
I strive just to say I'm alright.
はい、よろしくお願いいたします。
And for the first time in a long time, I'm
ま ず前半見ていきまし ょ
まあ相手の ペースには したくないでしょうね。
alright. I've seen a lot of
う。はい。
きゅうじゅっぷん通 した 戦い方を 考えているとは思いますけどもね。
change, been through a lot of some things are not the same as they were a year ago.
この キ ックオフ直後で。
But all will be okay. I move on each and every day.